ด่าน3ใช่ปะ น่ากลัวไม่ดูแล้ว เบดรูม ห้องน้ำเปิดก็ไม่ได้ด้วย โอ้ห้องน้ำอะไรวะเนี่ย อุ้ยเปิด <laughs> กดห้องน้ำได้ด้วย ไม่ดูแล้วใครจะดู กลัวน้ำแล้วเนี่ย เป็นโรคกลัวน้ำแล้ว เปิดไฟหน่อย มองไม่เห็นเลยวะ ทั้งอิ่มข้าวทั้ง มาเล่น เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะมีเสียงเดิน ฮัลโหลใครเนี่ยฮัลโหล ผิวปากลอกกัน ใครอะอยากเห็นตัว จะได้ไม่กลัว ถ้าเคยเห็นแล้ว จะได้ไม่กลัว ใครอะ ฮัลโหล <laughs> ไม่อยากออกไปเลยวะ ไม่มีใครเลย โอ้โห ผมเห็นแล้วพี่ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วพี่ เหมือนจะเป็น แมงมุม เหมือนจะแมงมุมมีขา จะรู้อ่ะ แน่หนุกจัดตัวนี้หนุกตรงไหนกลัวน้ำตอนเนี้ย ห้องแดงด้วย อุ้ยทางออกเหรอ ทางออกก็ไปเลยทางออก เจอทางออกอย่างนี้ก็ไปเลยออกเลย ง่ายขนาดนี้ไหม มันง่ายไหม ถ้าตัวนี้ง่ายขนาดนี้นะแบบให้ออกเลย น่าสนุกอะ น่าสนุกจัดเลย เสียงมันมาแล้ว อยู่ไหนอะ โอ้น้ำขยับตรงนู้น เร็วน้องกลับมาหน่อย น้อง มาคุยกับพี่หน่อย ฮันแน่เข้าไม่ได้อะดิ ฮันแน่ เข้าได้หรือเปล่า น้องมาเข้าหาพี่ได้หรือเปล่าตีได้ปะต่อยได้ปะ เฮ้ย ยัง นี่ ไม่หลบหลังเสา มันก็ไม่เห็นน่ะ มันกองก้นใส่ มันหลบหลังเสาโอ้โห แล้วมันวิ่งโคตรเร็วด้วย ไปได้แล้วเนาะ ชิบหายแล้วไปฉายหมด อุ้ยมีอยู่ ไปยัง อย่าเพิ่งไปเลย ล่อมันละ เสียงมันมาเสียงมันมา หมุน ใช่ปะ เปิดละเปิดน้ำไหล พี่จุกพี่จุกพี่จุกไอ้น้องพี่จุกพี่จุก พี่ยังจุกอยู่จุกอยู่จุกจุกไปทางไหนทางไหนต่อไม่รู้วิ่ง เลี้ยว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 แล้วไปไหนเลี้ยวแล้วไปนี่เลี้ยวแล้วเข้าท่อ รอด รู้แล้วต้องทำอะไร <coughs> ต้องเปิดน้ำให้เต็ม ต้องเปิดน้ำให้ได้ล้นอ่ะต้องให้มันล้นอ่ะน้ำอ่ะ มันน่าจะจมน้ำตายให้มันจมน้ำกูน่าจะจมก่อนวะ โอ้โหเสียงโคตรดัง เสียงโคตรดัง มันน่าจะจมให้จมน้ำอ่ะ แต่เสียงในท่อโคตรดัง เสียงในท่อโคตรดัง โหแทบแตกอ่ะ โอ้น้ำมาอย่างงี้วิ่งยากปะ ไฟช็อตปะเนี่ย โอ้น้ำท่วมน่ากลัวจริงน้ำเนี่ย น้ำเยอะๆแบบนี้น่ากลัว ไฟน้ำขยับอ่ะ ฮะผ่านแล้วเหรอ จริงจังไหมเนี่ย จริงปะ จริงจังไหมเนี่ยเอาดี ผ่านเหรอ เอาดีผ่านจริง อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยแล้วกู ด่านอะไรเนี่ย โอ้แบตหมดแบตสุดท้ายแล้ว The Dark Room ห้องมืดเนี่ยห้องมืด ไวจัดเมื่อกี้ไวจริง ทำไมมันห้องมืดวะโอ้โหมันเป็นเหมือนด่านแรกอะแต่มันมืดอะ อะไรอีกอะ ขออ่านก่อนได้ไหมจ๊ะ ขออ่านก่อนนะ โอ้เมื่อกี้มันเพิ่งขึ้นมากูดูตัวนี้กูดูกูจบไปแล้วเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่มีแขนขายาวและ รูปร่างร่างกายผอมแห้ง บ่งบอกถึงภาวะ อะไรเนี่ย ทุโภชนาการ พวกเขามีความสามารถที่น่าตกใจในการบิดร่างกายให้อยู่ในตำแหน่งที่ผิดธรรมชาติอย่างมากและดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ทำให้เกิดความกลัวและความทุกข์ทรมานแก่ผู้ที่พบเห็น แสดงพฤติกรรมนักล่าต่อมนุษย์โดยเน้นไปที่บุคคลที่แสดงสัญชาตญาณความอ่อนแอหรือทำอะไรไม่ถูกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีสิ่งบ่งชี้ว่า ARC-011 มีความรู้สึก ซึ่งแสดงให้เห็นผ่าน การตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่น่าทึ่ง และการสังเกตพฤติกรรมของบุคลากรอย่างชำนาญอย่างชาญฉลาด ณ วันที่ นี้แก้ไข ความพยายามทั้งหมดในการสร้างการสื่อสารกับ ไอ้นี่ ไม่ประสบผลสำเร็จ จำเป็นต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมหรือสำรวจช่องทางที่เป็นไปได้สำหรับการมีปฏิสัมพันธ์ หากการสื่อสารดังกล่าวถือเป็น ไปได้ การทดสอบอย่างต่อเนื่องมีจุดมุ่งหมายเพื่อยืนยันความสามารถที่ผิดปกติของไอ้ตัวนี้ อย่างครบถ้วนพร้อมทั้งระบุช่องโหว่ใดๆที่อาจนำไปเพื่อเพิ่มมาตรการกักกันณวันที่แก้ไข ยังไม่มีการระบุจุดอ่อนดังกล่าว ไม่มีจุดอ่อนเนาะ แต่กูผ่านแล้วนะ แต่ผมผ่านนะ ตัวขาดสารอาหาร การดึงและการบรรจุคืออะไรเนี่ย เมื่อพิจารณาถึงปริมาณที่ไม่แน่นอนของ Entity ARC-011 ความพยายามกัก กักกันโดยตรง จึงไม่สนับสนุนอย่างยิ่งในกรณีที่เผชิญหน้ากับ <laughs> AR4011 ขอแนะนำอย่างยิ่งให้บุคลากรจัดลำดับความสำคัญของการดำเนินการหลบเลี่ยงโดยเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเพื่อ ซ่อนตัวเองใน รอบมุมและ ด้านหลังที่กำบังที่มีอยู่ อย่างไรก็ตาม การแสวงหาที่หลบภัยในความมืดเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ตัวนี้ได้แสดงให้เห็นถึงการมองเห็นที่ยอดเยี่ยมในสภาพแสงน้อย คือมองเห็นในที่มืดใช่ไหมไอ้เมื่อกี้ แล้วไอ้ตัวนี้อ่ะ ตอบกูทีดิ ตัวนี้ทำอะไรได้ แล้วตัวนี้มันหน้าตาเป็นยังไงวะ เชฟอีกแล้ว ประวัติย่อ ให้กูไปเปิดไหนอะเนาะไม่มีที่เปิดเลย เหมือนจะมาแล้วนะ เหมือนมันจะมา เก็บ กูเปิดแท็บอ่านเลยไอ้น้อง ฉันโคตร เห็น มันโคตรเห็นฉันเลย <laughs> คือมันโคตรเห็นคืออะไรอะ <laughs> คือมันเห็นแบบเห็นจ่าๆมันทำเสียงครวญครางใส่ฉัน ฉันรู้ว่ามันโง่ที่พยายามเดินผ่านโถงทางเดินอันมืดมิด ฉันคิดอะไรอยู่ ตอนนี้มันติดตามฉันมาประมาณ1วันแล้ว ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร แต่มันปิดไฟที่อยู่ใกล้ฉันอยู่เรื่อยๆ และแม้ว่าฉันจะโชคดีพอที่จะเลือกทาง เลือกที่ล็อกโถงทางเดินหรือบริเวณนั้นไว้ มันก็หาทางมาหาฉันได้ หากฉันออกไปจากที่นี่ ฉันจะเผาโรงเรียนให้ราบคาบ หล่อไหม เผาโรงเรียน ว้าย อ๋อ ถ้าอยู่มืดๆ มันจะมาใช่ปะ แต่เมื่อกี้ไม่มืดนะน้อง น้อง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  กูมาที่เดิมปะ ผมมาที่เดิมปะเนี่ย ไม่ กูวิ่งแล้ว ต้องไปอยู่ในห้องที่มีแสง โอ้โห สไลเดอร์ อยากเล่นสไลเดอร์ ผมอยากเล่นสไลเดอร์แต่ผมเปิดไม่ได้
Holy shit. Died. I better cut the power off somewhere.
อะไรมันต้องตัดไฟ เสียงมันเดินมาแล้ว โอ้ย โอ้ย กูวิ่ง กูวิ่ง กู reload กู reload กู reload ไม่ได้ กูหมด ของกูหมด ของกูหมด กูจุก กูจุก โอ้ย มันจะมีตัวมา No escape อยากไปเปิดไฟอ่ะ ตัวนี้จะง่ายปะ โอ้โหไม่มีตัวเดียวมึงไม่ได้มีตัวเดียวด้วยเหรอน้องน้องน้องมีตัวอะไรบ้างเนี่ยพี่ขอปิดประตูได้ไหมน้อง น้องน้องน้องไม่ได้มีตัวเดียวเหรอน้องน้องน้องพี่โดดไปข้ามน้อง <laughs> พี่โดดไปข้าม เจอกันนะน้องเจอกันไม่เจอกันใหม่ หาไฟฉายหมด ทำไมมีสองตัว มีสองตัวจริงนะเนี่ย อุ้ย มันเปิดประตูได้โอ้พระเจ้าเปิดประตูได้ไงเนี่ย น้องพี่ขอปิดประตูก่อน ทานหมดเฮ้ย โอ้ยได้ไงเนี่ย พี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ มันเปิดประตูได้ เปิดประตูได้ไงเนี่ยพังประตูได้ด้วยไม่ได้เปิดประตูโอ้โห เปลี่ยน ผมขอโทษพี่ผมขอเปิดก่อน โอ้ยขอเปิดประตูก่อน เฮ้ย ไฟฉายเปิดถ่านจะหมดแล้ว โอ้ย มา อันแน่ มีถ่าน3 อัน หวังว่าตานี้จะผ่าน ไป โว้ยเสียงดัง ผ่านไหมเอ่ย อันนี้อะไรอ่ะ ห้องบั๊กเหรอ เอาตกโลกตายติดบั๊กกู ติดบั๊กขอร้องจะ <laughs> ติดบั๊กฮัลโหล ตกโลกตายโอ้ ผมติดบั๊ก โอ้อะไรวะเนี่ย มีถ่านกี่อันนะโอ้ยถ่านเยอะอยู่ ติดบั๊กเฉยเมื่อกี้ โอ้ไม่อ้างละ <coughs> โดนทานรุนเหรอ เปิดไฟก่อน <laughs> ผมขอโทษ ผมจะไปยังไงพี่ ห้องนี้มันห้องไหนวะสรุปนี่มันห้องเดิมนี่หว่า เอ้า มั่วจัดเลยอ่ะไม่ใช่ ทำไมห้องเปิดไฟมันไม่อยู่ที่เดิมวะทำไมแล้วตานั้นทำไมกูไม่เปิดวะ เหรอ ต้องปิดไฟ นี่ไงเจอแล้ว เอาประตูเปิดไม่ได้ใครล็อก จะผ่านแล้ว ฮัลโหล เอา เปิดไม่ได้โอ้มันยื้อเวลาเนี่ยฮัลโหลเกม มันยื้อเวลาเหรอ เป็นอันขับรถที่เขาฮิตกัน แป๊บหนึ่ง ประตูมันยื้อเวลาเนี่ย มันผีเด็กมาแล้ว เปิดไม่ได้
This'll cut the power. That means all the lights are gonna be off.
สวย ทีนี้ไฟดับ โอ้ยออกโคตรยากเลย โอ้โหผมขอโทษพี่ โอ้ยแล้วไปไงอ่ะ น้อง น้องออกจากบันไดได้ไหม น้อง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  น้อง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  ห้องไหนอ่ะ ห้องอยู่ไหนอ่ะ อยู่นู่นปะ วิ่งทันเด็กปะวะ ใช่ปะ จริงไหมเนี่ยโอ้อยู่ข้างหลังว้า ห้องมาอยู่ข้างหลัง เดินไปตั้งไกล น้อง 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 ถ่านไฟฉายพี่จะหมดน้อง พี่ผ่านแล้วน้องปล่อยพี่ไปเถอะ เปิดไม่ได้ ทำไมเปิดไม่ได้ โอ้โหกูเปิดไม่ได้ กูเปิดไม่ได้ กูทำไมเปิดประตูไม่ได้ ผมเปิดประตูไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้เกม ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ไหวแล้วโอ้ ถีบประตูได้ไหมวะ ถีบประตูได้ไหมทำไมประตูเปิดไม่ได้โอ้จะผ่านอยู่แล้ว เกม ทำกับกูอย่างนี้เหรอวะ ประตูเปิดไม่ได้โอ้ย อุ้ยนี่ไง เจอแล้วเจอห้องปิดไฟแล้ว อุ้ยเปิดง่ายจ้ะทีนี้
This'll cut the power, but that means all the lights are gonna be off.
ปิด กูรีโหลดรอเลย ฐานสุดท้ายละก้อนสุดท้ายละ ไป หาทางออก ทางเดิมที่เดิม โว้ย ไปเร็ว ฝั่งไหนฝั่งนี้ปะ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ แล้วก็ตรง แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว ลง เข้าสไลเดอร์เล่นสไลเดอร์ เฮ้ยสักที <laughs>